คุณครับ คุณ คุณครับ <laughs> อาปุ้นเข้าบ้านสำรวจใหญ่เลย อาปุ้นเข้าบ้าน สำรวจใหญ่เลย เดี๋ยวจะไปเอาสมชายเข้ามั่ง สำรวจใหญ่เลยเหรอลูก บ้านหนูครับ บ้านปุ้นครับอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นใหญ่เลย โอ้โห เดิน เดินสำรวจใหญ่เลยตื่นเต้น สำรวจใหญ่เลยเหรอลูก บ้านหนูครับบ้านหนู ดีใจใหญ่เลยลูก เดี๋ยวแม่จะเอามาไว้ข้างในนะลูกเนาะ ข้างในไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ข้าวปุ้นขนยาวไง ดีใจดีใจ มาแล้วยายโชคมาแล้วยายโชคมาแล้ว ยายโชครู้ว่ามีคนเข้าบ้าน มาแล้วเห็นไหม รู้ว่ามีคนเข้าบ้านมาแล้ว นั่นน่ะลูกเดินน่ะลูกบ้านหนูครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวต้ม ข้าวต้มมาดูใหญ่เลย ต้มต้มต้ม ต้ม เพื่อนใหม่ลูกเพื่อนใหม่ ลุงปุ้นลูก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวปั้น ข้าวปั้นนอนตรงนั้นนะคะ ข้าวปั้นนอนตรงนี้นะคะ ข้าวปั้นไม่โวยวาย ปุ้น เอาเอาต้มใส่กรงไว้ก่อนนะคะ เอาต้มใส่กรงไว้ก่อน เขาสวยเขาสวยโวยวาย ข้าวเหนียวเดินตาม ปุ้น ข้าวสวยข้าวสวยโวยวายเลยลูก ไม่ต้องทะเลาะกัน รักกันลูกรักกันนะ รักกันนะลูก รักกันนะครับ ระวังระวังข้าวข้าวเม่าโมโหลูก ข้าวเหนียวไม่ต้องร้อง เดี๋ยวข้าวเม่าโมโห สักสองวันน่าจะเข้ากันได้นะลูกนะ ค่อยๆเอาเข้าหากันนะ ไปหาหลานน้อย หลานน้อยอยู่ในนั้น เอาใหม่ ยังไม่เคยเข้านะคะ เข้าครั้งแรกนะคะ เลยมีอาการ อาการนิดนึง <laughs> ข้าวเหนียวเขาปั้นดมใหญ่เลย <laughs> ข้าวสุก อยู่ให้ชิน อยู่ห้องนี้ให้ชินก่อนนะ อยู่ห้องนี้ให้ชินก่อน ข้าวสุก <laughs> ครูใหญ่สำรวจใหญ่ <laughs> อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี <laughs> ปิดประตูไว้ ยังไม่ให้ออกไป ให้อยู่ชินในนี้ก่อน อยากออกกับลูก เขาอยากออกไปที่บ้านเขาแหละ อยากออกไปที่ห้องเขา ค่อยๆเอาเข้ามาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวออกไปนะลูกนะ ออกไปไปไป หรือจะนั่งอยู่ นั่ง นั่งดูกับข้าวสุกก่อน นั่งตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ เล่นอยู่กับหลานนะ หลานน้อยนอนอยู่นะลูกนะ จะได้ชินๆตรงนี้สักนิดนึงนะ อ่า อยู่นี่นะ อยู่นี่ให้ชินก่อนนะลูกนะ อยู่นี่ให้ชินก่อน อืม คุยคุยกับข้าวสุก คุยไปถามไปถามไป เครียดเครียด เครียด เขาปุนเครียด เขาคิดว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยกับเขามั้ง ปลอดภัยนะลูกนะ ตรงนี้ปลอดภัยบ้านหนู ข้างในนะลูก บ้านหนูปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะเอาสมชายเข้ามาด้วยนะคะ ให้สมชายเข้ามาอยู่ข้างในด้วย จะได้คุ้นเคยกับ พี่ๆน้องๆข้างใน เนี่ยเวลาอยู่คนละฝั่งเนี่ย มันไม่มีอะไรกันสองคนเนี้ย <laughs> นั่งคุยกันก่อนนะ เออ นั่งคุยนอนคุยกัน ทำอะไรก็ทำไปนะ อันตรงนี้ไม่อันตราย ตรงนี้ปลอดภัยนะลูกนะ ปลอดภัย บ้านเราปลอดภัยทุกส่วนนะลูก ไม่มีใครทำร้ายพวกหนูนะ หนูไหมครับลูก เออ แม่รักลุงปุ้นครับ รักลุงปุ้นมากครับลูก หลับสบายเลยครับ สบายใจเลยคราวนี้ไม่กลัวแล้ว แรกๆเขาไม่เข้ามา <laughs> แรกๆยังไม่เคยเข้ามา พอ พออยู่ไปอยู่มาเริ่มรู้แล้วว่าปลอดภัย หลับ โอ้ย ปุ้นเอ้ย ปุ้นเอ้ย ปุ้น น่ะ รู้อีกนะกระดิกหางอ่ะ ปุ้นเอ้ย โอ้ย เย็นสบายจังเลยแม่ ข้างในสบายมากเลยแม่ อืม สบาย อืม นอนซะ